วัสดีค่ะ พี่น้องสมาชิกสกตที่รักทุกท่านคะ วันนี้สกตนครราชสีมาจำกัด มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนมาแนะนำพี่น้องนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดความประหยัดปลอดภัย และเราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่เปลืองแรงด้วยนะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ที่สกตทุกสาขาใกล้บ้านท่านเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตการกวนน้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็ประกอบไปด้วย 1 นะคะ ชุดน้ำยาล้างจาน 1 ชุดนะคะ 2 ถังน้ำนะคะ จะเป็นถังน้ำที่เราใช้ตักน้ำหรือว่าเป็นถังสีนะคะ ซึ่งล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย หรือจะใช้กะละมังทรงสูงหน่อยก็ได้นะคะ ชิ้นต่อไปก็คือไม้พายนะคะ ไม้พายเราไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าที่บ้านเราไม่มี เราจะดัดแปลง อาจจะเป็นก้านมะพร้าว หรือว่าเป็นวัสดุอื่นๆ ที่สามารถใช้กวนได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ 10-12 ลิตรนะคะ ต่อชุดน้ำยาล้างจานชุดใหญ่ 1 ชุด เมื่อเราแกะชุดน้ำยาล้างจานออกมานะคะ ส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือตัวนี้เลยนะคะ สาร N70 นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตัวที่2ก็จะเป็น LAS 50 นะคะ ซึ่งเป็นสารกระจัดความมันหรือขจัดคราบต่างๆนะคะ ตัวที่3ได้แก่เกลือนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เกิดความสะอาดมากขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นมะนาว เป็นกลิ่นเดียวกับที่เราใช้ในน้ำที่เราพบในน้ำยาล้างจานในท้องตลาดทั่วไปนะคะ กลิ่นเดียวกันเลย ตัวต่อไปก็คือสีผสมอาหารนะคะ ซึ่งจะทำให้น้ำยาของเรานั้นมีสีสวยน่าใช้นะคะ เหมือนกับที่เราซื้อตามท้องตลาดไม่มีผิดเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มกวนกันเลยดีไหมคะ สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะ เราก็แกะ N70 ขอเชิญน้อง
เดี๋ยวเราสกตนะคะ
เปิดปากถุงแล้วเทสาร N70 ลงไปตัวแรกเลยนะคะ วิธีการกวนนะคะ เรามีให้อยู่ในซองอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ เราสามารถทำได้ง่ายๆ เท N70 ลงไปในถังเลยนะคะ N70 ลงไปในถังให้หมดเลยนะคะ
ให้เราใส่ N7
ใส่ลงไปเลย เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ตัวที่ต้องใส่เป็นลำดับถัดไป ก็คือเกลือนะคะ เกลือ ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดเลยนะคะ เราเริ่มใช้ไม้พายกวน ให้กวนไปทางเดียวนะคะ ให้กวนไปทางเดียวนะคะ กวนไปทางเดียว จะเห็นว่าเริ่มมีฟองแล้วนะคะ เริ่มมีฟองแล้ว ได้ใส่ N70 แล้วก็เกลือลงไปแล้วนะคะ เมื่อเรากวนไปสักพักหนึ่งแล้ว พอส่วนผสมเข้ากันค่อนข้างดีแล้วตัวที่3ที่เราจะใส่ลงไปนะคะ คือตัว LAS 50 นะคะ ตัวนี้เทลงไปเลยนะคะ หมดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยทำความสะอาดนะคะ สารขจัดคราบ ต่างๆนะคะ เทลงไปให้หมดเลย หลังจากนั้นเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปทางเดียวนะคะ กวนไปทางเดียว กวนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ตัว LAS 50 จะทำให้เกิดความหนืดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จะรู้สึกว่าหนืดหนืดมือกวนยากนิดนึง แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสม3อย่างจะเริ่มเข้ากันนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อส่วนผสม3อย่างเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เราจะเริ่มเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณ1ลิตรหรือ1ลิตรครึ่งก็ได้นะคะ ลงไปเลย เทน้ำลงไปนะคะ เมื่อน้ำลงไปเนี่ย จะทำให้ส่วนผสมแตกตัวนะคะ อาจจะมีการแยกตัวเป็นก้อนๆนิดนึง ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะแตกตัวดีนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จะมีน้ำสีขาวขุ่นนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะแตกตัวดีนะคะ ส่วนผสมจะมีลักษณะสีขาวนะคะ คล้ายๆนมนะคะ ให้กวนไปเรื่อยๆ ส่วนน้ำที่เหลืออีก9ลิตรที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ทยอยเติมลงไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยนะคะ เติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ สามารถทำร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูกในบ้านได้เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างความสามัคคีในบ้านได้อีกด้วยนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆ ถ้าในเวลากวนมีคนช่วยสักคนสองคนนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เราสามารถเป็น สร้างกิจกรรมในครัวเรือนของเราได้ด้วยการกวนน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า หรือว่าเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้หมดเลยนะคะ น้ำส่วนที่เหลือเติมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมด วนไปทางเดียวนะคะ เมื่อเราเริ่มทยอยใส่น้ำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ส่วนผสมจะรู้สึกว่าหนืดมากนะคะ เราจะกวนจะรู้สึกว่ากวนยากนิดนึงนะคะ ให้กวนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่ามันหน้าตาจะออกมายังไงนะคะ เขาจะหนืดนิดนึง เป็นครีมใสๆนะคะ เหมือนหน้าตาคล้ายๆวุ้นนะคะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดไปนะคะ แล้วใส่น้ำครบ จำนวน 10-12 ลิตรตามที่เราแจ้งไว้แล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะเข้าที่นะคะ เรากวนจนส่วนผสมได้ที่แล้ว ตัว2ตัวสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือจะเป็นสีนะคะ เป็นสีผสมอาหารมีความปลอดภัยนะคะ วิธีการใส่สีนะคะ เราก็จะผสมสีข้างนอกก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้สีละลาย สีละลายแล้วนะคะ ให้ผงสีละลายทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ลงไป แล้วค่อยใส่ลงไปในน้ำยาของเรานะคะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนทางเดียวเหมือนเดิม ตัวสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปก็คือตัวน้ำหอมตัวนี้นะคะ จะทำให้เราผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของเรามีกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นเดียวกับที่ขายอยู่ในท้องตลาดเลยทีเดียวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เปิดยากนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ สีก็จะสวยงาม กลิ่นก็จะหอมนะคะ แล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้เป็นตัวนี้ ฟองก็จะยุบลงไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์สำเร็จ ออกมาแล้วน่าใช้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ